สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมาเสนอสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวหัวตัดขัดเซาะต่อเจียนะคะ ใครที่มีเจียอยู่แล้วนะคะ ซื้อแค่ชุดนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่มาพร้อมสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้เราก็ประกอบใส่นะคะ ก็จะเป็นตามนี้นี่อ่ามาดูใกล้ๆ แล้วอันนี้เราก็ใส่ใบนะคะ เปลี่ยนใบได้เลยนะคะ มีใบให้เปลี่ยนนะคะนี่หนึ่งใบสองใบนะคะ อันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เอาไปตัดพวกตะปูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีขัดกระดาษทรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะเข้าตามร่องได้ง่ายนะคะ พร้อมใบขัดขัดกระดาษทรายนะคะ ให้สองใบนะคะ อ่า ต่อประกอบอย่างที่บอกเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้แล้ว หรือจะซื้อพร้อมกับเจียนะคะ ของทางร้านก็ได้นะคะ ตัวนี้ปรับรอบได้ด้วยนะคะ เจียยี่ห้อ SJ นะคะ พร้อมใบต่างๆ ตามนี้เลย น่าจะรู้อยู่แล้วใบนี้ใบตัดใบเจีย แป้นนะคะ ใบขัดกระดาษทราย ใบขัดกระดาษทราย ผ้าขัดเงานะคะ ตัวนี้ปรับรอบได้ด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดสาธิตให้ดู อันนี้ระดับเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มแรงไปเรื่อยๆนะคะนี่เบอร์สอง คือเครื่องนี้ดีมากๆ เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับรอบได้เนาะ อ่า โอเค อันนี้นะคะใส่นะ เราไปตัดตามฝ้านะคะ ก็ได้ หรือไปทำตามร่องนะคะ แบบตัดไม้นะคะ ให้เข้าร่องนะ แล้วก็ใส่ตัวปลั๊กไฟนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือตรงตามร่องปูน ขัดเอาร่องปูนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมันอเนกประสงค์มากๆ คือสามารถที่จะถามแอดมินได้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ ชุดนี้ อ่า หรือจะเอาทั้งชุดนะคะ เรามีโปรนะคะ แค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ชุดนี้ถามแอดมินได้เลย หรือดูราคาตามด้านล่างได้เลย โอเค สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ